การประเมินความเสี่ยง แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกว่ามันซับซ้อนแล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ที่จะช่วยเปลี่ยนเรื่องที่เราคาดไม่ถึง ให้กลายเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานไหนๆ ก็ต้องเจอเรื่องไม่คาดฝันกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ลองนึกภาพดูสิครับ จะดีแค่ไหนถ้าเรามีวิธีที่มันเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน มาช่วยให้เรามองเห็นปัญหาพวกเนี้ย แล้วก็แก้ไขมันได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง นี่แหละครับ คือประเด็นที่เราจะมาคุยกัน เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อนว่าทำไปทำไม แล้วมาทำความเข้าใจคำศัพท์สำคัญสำคัญกัน อย่างคำว่าอันตรายกับความเสี่ยงมันต่างกันยังไง จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการ 6 ขั้นตอนแบบเต็ม ๆ เลยค่ะ แล้วก็ไปดูเมทริกซ์ที่ใช้ตัดสินใจ สุดท้ายคือพอได้แผนมาแล้วจะเอาไปใช้จริงยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรก คำถามแรกเลยคือทำไมเราต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ด้วย ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการติ๊กเช็คลิสต์ความปลอดภัยให้ครบๆไปนะครับ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์เลย ที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ คืออย่างนี้ครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายขององค์กรคืออะไร พอเรารู้เป้าหมายแล้ว การประเมินความเสี่ยงก็จะเข้ามาทำหน้าที่ เหมือนเป็นเครื่องสแกนเลยครับ ที่คอยสแกนหาว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง ทั้งจากข้างในข้างนอก ที่อาจจะมาขวางทางเราไม่ให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปกันต่อ มีเรื่องสำคัญมากที่เราต้องเคลียร์กันก่อนครับ ก็คือเรื่องของคำศัพท์ เราต้องมั่นใจว่าเราพูดภาษาเดียวกัน มีอยู่สองคำที่คนสับสนกันบ่อยมาก ก็คือคำว่า อันตรายกับความเสี่ยง ซึ่งความแตกต่างของสองคำนี้ โหสำคัญสุดๆ เลยครับ อ่ะ ลองดูตัวอย่างง่ายๆ นะครับ สมมุติว่ามีพื้นเปียกๆ อยู่ ตัวพื้นเปียกเองเนี่ย มันคืออันตรายหรือ hazard ครับ มันคือแหล่งที่มาของปัญหาที่นอนรออยู่ตรงนั้น แต่ตราบใดที่ยังไม่มีใครเดินผ่านไป มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมครับ ทีนี้ความเสี่ยงหรือ risk เนี่ย มันคือโอกาสที่ใครสักคนจะเดินมาตรงนั้นแล้วลื่นล้ม เห็นภาพไหมครับ อันตรายคือสิ่งที่มีอยู่ ส่วนความเสี่ยงคือโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆ ขึ้นจากอันตรายนั้น การแยกสองอย่างนี้ให้ออกคือหัวใจเลยครับ ดังนั้นการประเมินความเสี่ยง ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ที่สุดเลยนะ มันก็คือกระบวนการที่เราเอาอันตรายที่เราเจอเนี่ย มาประเมินดูว่ามันมีโอกาสเกิดเหตุร้ายแรงแค่ไหน แล้วก็ตัดสินใจว่า เฮ้ย ความเสี่ยงระดับนี้เรารับได้ หรือว่าไม่ได้นะ ต้องจัดการเดี๋ยวนี้ เอาละครับ พอเราเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานกันแล้ว ทีนี้มาเข้าสู่แกนกลางของเรื่องกันเลยดีกว่า ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง มันมีขั้นตอนที่ชัดเจนเป็นระบบมาก ๆ เลยครับ ซึ่งแบ่งได้เป็น 6 ขั้นตอนหลัก ๆ นี่แหละครับ 6 ขั้นตอนที่เป็นเหมือนแผนที่นำทางของเราเลย มันจะเริ่มจากภาพกว้างๆก่อน คือจำแนกกิจกรรมในที่ทำงานทั้งหมด แล้วค่อยๆ ซูมอินเข้าไป เพื่อชี้บ่งอันตรายในแต่ละกิจกรรม พอเจออันตรายแล้วก็มากำหนดความเสี่ยงว่ามันมากน้อยแค่ไหน จากนั้นก็ตัดสินใจครับว่าความเสี่ยงระดับนี้เรารับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องไปเตรียมแผนควบคุม แล้วสุดท้ายก็ต้องคอยทบทวนแผนอยู่เสมอ ว่ามันยังโอเคอยู่หรือเปล่า เห็นไหมครับ มันเป็นสเต็ปที่สมเหตุสมผลมากๆ ทีนี้ในขั้นตอนที่ 2 ที่บอกว่าให้ชี้บ่งอันตรายเนี่ย เราจะไปมองหาจากตรงไหนได้บ้าง จริง ๆ คือต้องมองให้ทั่วเลยครับ ตั้งแต่เรื่องที่เห็นชัดๆ อย่างเครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ ระบบไฟฟ้า หรือสารเคมี ไปจนถึงเรื่องที่อาจจะนึกไม่ถึง อย่างเช่น การกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือแม้กระทั่งการออกแบบโต๊ะทำงานเก้าอี้ที่ไม่เหมาะสม ที่ทำให้ต้องนั่งทำงานในท่าซ้ำๆเดิมๆ จนปวดหลัง พวกนี้ก็ถือเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ โอเค พอเราระบุอันตรายได้เป็นกองทัพแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันตรายตัวไหนน่ากลัวกว่าตัวไหน เราจะประมาณระดับความเสี่ยงของมันยังไง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราจะใช้เครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ หลักการมันง่ายนิดเดียวครับ การจะวัดว่าความเสี่ยงมันสูงหรือต่ำเนี่ย เราดูจาก 2 ปัจจัยหลักๆ เท่านั้นเอง 1 คือโอกาสที่จะเกิด กับ 2 คือ ความรุนแรงของผลกระทบถ้ามันเกิดขึ้น แค่นี้เลยครับ โอกาสกับความรุนแรง แล้วเราก็เอา 2 ปัจจัยเมื่อกี้ มาใส่ในตารางที่เรียกว่า risk matrix แบบนี้แหละครับ ดูนะครับ แกนหนึ่งคือโอกาสที่จะเกิดตั้งแต่ไม่น่าจะเกิดไปจนถึงมีโอกาสเกิดสูง อีกแกนหนึ่งคือ ความรุนแรงตั้งแต่อันตรายเล็กน้อย ไปจนถึงร้ายแรง ทีนี้เราก็แค่เอามาพลอตจุดตัดกัน เช่น ถ้าอะไรที่มันไม่น่าจะเกิดเลย แล้วผลกระทบก็แค่เล็กน้อย ความเสี่ยงมันก็ออกมาเป็นแค่ระดับเล็กน้อย แต่ในทางกลับกัน ถ้าอะไรที่มันมีโอกาสเกิดบ่อยๆ แล้วถ้าเกิดทีหนึ่งนี่คือร้ายแรงเลย แบบนี้มันก็จะตกอยู่ในช่องความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้ทันที เห็นไหมครับ มันทำให้การตัดสินใจชัดเจนขึ้นเยอะเลย พอเราได้ระดับความเสี่ยงมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเล็กน้อย ปานกลาง สูง แล้วไงต่อล่ะ เราจะทำอะไรกับมันต่อ แน่นอนครับ แต่ละระดับความเสี่ยงก็จะมีแผนปฏิบัติการที่แตกต่างกันไป ตารางนี้มันเหมือนเป็นคู่มือสั่งการเลยครับ ถ้าความเสี่ยงออกมาเป็นระดับเล็กน้อย ก็โอเค อาจจะไม่ต้องทำอะไร ถ้ายอมรับได้ก็แค่คอยจับตาดูไป แต่พอเริ่มเป็นระดับปานกลางนี่ไม่ได้แล้วนะ ต้องเริ่มหาทางลดความเสี่ยงแล้ว และที่สำคัญที่สุด ถ้ามันตกไปอยู่ในช่องสูง หรือยอมรับไม่ได้ อันนี้เรื่องใหญ่ครับ คือต้องหยุดงานนั้นทันที ห้ามทำต่อเด็ดขาด จนกว่าจะจัดการลดความเสี่ยงลงมาอยู่ในระดับที่ปลอดภัยก่อน และเวลาที่เราจะลดความเสี่ยงเนี่ย มันก็มีลำดับชั้นของมันอยู่นะครับว่าวิธีไหนดีที่สุด ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดเลย อันดับหนึ่งก็คือกำจัดมันทิ้งไปเลยครับทำยังไงก็ได้ให้ไอ้อันตรายนั้นมันหายไปเลย แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ลองแทนที่ด้วยสิ่งที่ปลอดภัยกว่า ถ้ายังไม่ได้อีกก็ใช้การควบคุมเชิงวิศวกรรม เช่นทำที่กั้นทำฝาครอบ รองลงมาก็คือการควบคุมเชิงบริหาร อย่างการอบรม การติดป้ายเตือน และวิธีที่ควรจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ก็คือการให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือ PPE เพราะเป้าหมายหลักของเราคือการเอาตัวอันตรายออกไป ไม่ใช่แค่หาอะไรมาป้องกันคนจากอันตรายครับ จะเห็นได้ว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย หัวใจของมันจริง ๆ ไม่ใช่การทำเอกสารส่งนะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิด จากที่เคยรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยตามแก้ มาเป็นการมองหาปัญหาล่วงหน้าแล้วป้องกันมันเอาไว้ก่อน มันคือการเปลี่ยนความโกลาหลที่เราควบคุมไม่ได้ ให้กลายมาเป็นความเสี่ยงที่เราจัดการได้นั่นเองครับ พอเรามีกรอบการทำงานแบบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนเรามีเครื่องมือที่จะเปลี่ยนตัวเองจากคนคอยวิ่งตามแก้ปัญหา ให้กลายเป็นคนที่สามารถป้องกันปัญหาเชิงรุกได้เลย และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นมองหาความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่รอบๆตัว ที่เราอาจไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนได้อย่างไร